ครับเบื้องต้นนะครับก็คงต้องดูว่าข้อท้วงติงหรือว่าข้อสังเกตที่ทางปปช.ได้ส่งมาที่รัฐบาลนั้นนะครับก็มีอยู่หลายข้อพอสมควรทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องดูนะครับว่าทางพรรคเพื่อไทยนะครับและท่านนายกนั้นซึ่งจะมีการประชุมนะครับที่เป็นแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับที่จะมีการประชุมกันในเร็วๆนี้นะครับว่าข้อสังเกตจากทางปปช.นั้นทางพรรคเพื่อไทยและแกนนำนะครับรวมทั้งท่านนายกเองจะมีแนวทางหรือว่าจะมีคำชี้แจงในแนวทางใดได้บ้างนะครับก่อนที่จะนำสู่เสนอการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ในสัปดาห์หน้านี่คณะกรรมการดิจิทัลเองนายกจะนั่งหัวโต๊ะเองเลยเนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าโครงการนี้พี่น้องประชาชนก็มีความหวังแล้วก็หลายท่านนะครับก็มีทั้งความหวังแล้วก็มีทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงดังนั้นการประชุมของท่านนายกในอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะสามารถ ชี้แจงนะครับแล้วก็คลายข้อกังวลนะครับของหลายฝ่ายรวมทั้งการตั้งข้อสังเกตจากทางปปช.ได้ก็คงต้องรอดูครับผลการประชุมว่าเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ